ครับผมช่างยีนจาก แปดหก Racing นะครับ วันนี้เราอยู่กับผู้ใช้ Xmax สามร้อย นะครับ สวัสดีครับ ขอสอบถามหน่อยนะครับ feeling นะครับโช้คที่เซ็ตมาจากที่อื่นนะครับ มี feeling ยังไงบ้างครับ
มันค่อนข้างแข็งครับ แล้วก็กระแทกขึ้นมายันแผงคอ
ครับผม
ขับไม่สนุกเลย
ครับ
ก็เลยหาน้องมันแนะนำมาร้าน
ครับ
หกแปด Racing
แปดหก ครับ แปดหก
แปดหก Racing
ครับผม
ก็เลยมาครับ มาดูก็โอเคครับ
ครับ แล้ว
ดีครับ
พอเซ็ตไปแล้วนะครับ มี feeling ยังไงบ้าง เมื่อกี้ให้ให้ลองแล้วครับ
ดีครับนุ่มครับ ดีครับนุ่มมาก
ครับผม
ขึ้นอะไรไม่มีเสียงเลย
ครับ
ตอนแรกเสียงตึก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 ตลอด
ครับ
ขับไม่สนุก
ครับ
ครับ
พอเซ็ตไปแล้วล่ะครับ
ดีครับดีครับ ดีมาก
ขอบคุณนะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับ ต้อง ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมพวกเรา แปดหก Racing นะครับ สวัสดีครับ